มีป้ายขบวนนะคะก็คือป้ายขบวนก็คือ
ตลอดงาน โดยผู้จัดการดรศรีเสียง
งานประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยบั้งไฟนะคะ
วิไตรพัฒน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบล
งานประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยดินแดนมาลัยไม้ไผ่ ระบือไกลดนตรีพื้นเมืองลือเรื่องที่นำโดยทางทีมงานสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลตำบลกุดว่าของเรานะคะที่มาร่วมในการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับต้อนรับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ Our festival is international. I would like to welcome to this unique and special festival of the world like you never seen before anywhere else but กุดว่านะครับอย่างที่ผมได้อธิบายนะครับก็คือแนะ เราได้แนะนำอยู่ที่บ้านกุดว่าของเรานั่นเองนะครับประเพณี
ค่ะก็
วัฒนธรรมผู้ไทย บั้งไฟตะไลล้านลำดับขบวนนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะสื่อออกมาอยู่ในรูปของศิลปะหัตถกรรมนะครับการฟ้อนรำที่อ่อนช้อยนะครับแล้วก็เสียงดนตรีที่ซิ่งนะครับอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับ
ใช่ไหมคะ อ่าใช่ไหมคะ
อ่านะครับมันเป็น ประเพณีที่สนุกสนาน
อ่า
นะครับแล้วก็เต็มไปด้วยวัฒนธรรมเป็นอยู่เป็นกินนะครับชีวิตวิถีชีวิต
ใช่ เศรษฐเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าใช่ครับเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ
เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
ถูกต้อง
ยั่งยืนนั่นเองนะครับ
ใช่ ช่วงนี้ก็ฟังดนตรีเพราะๆก่อนนะคะคงจะแยกกันทางนั้น <laughs> ค่ะ
เสียงเราคงไม่สู้เสียงไป พ่อแม่พี่น้องนะครับ Enjoy นะครับ Enjoy กับ music ของเรานะครับ สิบคำพลีลอยลงเบิกฟ้านะครับ
ลูกชายหล่ะ
ลูกชายหล่า
ลูกชายหล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสะดุ้งนะคะใช่ไหมอ่า
ภาษาบ้านเราของว่าจะลุ่งนะครับ
อ่า เออ จะจะลุงจะลุงมานมานเนี่ยจะลุงอันนี้เลยจะเบ้เด้นะคะเบ้จะลุงนะคะอ่าเมื่อกี้
ภาษา
<laughs> ทบเต็มเอ่อนะคะ
ครับ พ่อแม่พี่น้องโซเชียล
อ่าตึกไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ตึกหมานน้องวันนี้หากินหมานได้ทบเต็มขยะ
โอ้หมานนะครับหมานนี่
ใช่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเมืองของเรามานะคะอ่าเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะที่พวกเราวันนี้นะคะ
วัดกกต้องกุดว่านะครับก็อยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับอยู่ทางทิศตะวันตกของเรานั่นเองนะครับ
อ่า ก่อนที่หลายๆท่านนะคะถ้ายังไม่ได้ถ่ายภาพนี้ก็ต้องรีบถ่ายภาพนะคะเพราะว่า หลังย้ายกันไปนะคะดังนั้นนะคะหากท่านอยากจะถ่ายภาพก็คือชมถ่ายภาพได้เลยนะคะวันนี้นะคะเป็นการ
ที่พึ่งทางใจนะครับเรา
ถูกต้องค่ะ
เราเราจะ
เพื่อความสงบแล้วก็
ไปที่นั่นเพื่อความสงบ
มีอะไรเรื่องอะไรที่ไม่ดีที่ตำบลกุดว่าของเรานะคะต่อไปนะคะก็เป็นขบวนของพวงมาลัย
ท่าน ท่านผู้ว่านะคะท่านท่านนารีศรีกำพลนะคะท่านเป็นหัวหน้าศูนย์
ค่ะ ซับค่ะนะคะอันนี้คือตัวอย่างเลยนะคะ
ครู จากนั้นเป็นขบวนขันมะเบงนะคะหรือขันหมักเบงนะคะ
ค่ะ
ตรง
อันนี้ค่ะนะคะที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในการนี้นะคะ
ค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านนะคะ
อันนี้ก็เป็นปราสาทผึ้ง
ปราสาทพึ่งหอพึ่งบรรเทาของหอพึ่งนะคะซึ่ง
ค่ะ ครับ อ่านะคะนะคะเป็นขบวน ถิ่นผู้ไทยสุขแบบไทยใจพอเพียงนะคะ
ใช่ค่ะทอผ้าทอหูเนาะค่ะ
นะคะ อ่าใช่นะคะอ่าเมื่อก่อนผู้ผู้สาวผู้บ่าวไปคุยผู้สาวนี่
อืม
ผู้สาวก็จะลุกมาเข็นไฟแล้วก็ตำตำเขาเรียกว่าตำอันนี้ขบวน
ตำโห เก่งมากเลยค่ะทุกท่านจนมาถึงนี่นะคะคุณตาคุณยายทุกท่านเก่งมากเป่าแคนแสดงเห็นถึงลักษณะ
จะต้องตำนะคะตำข้าวตำแล้วก็ฝัดนะคะโดยใช้กระด้งฝัดนะคะ ให้ให้ให้แกลบปลิวออกค่ะ จะต้องมีแกงข้าวโล่งด้วยนะคะคือต้มข้าวไฟ ค่ะลูกดกบอกอ๋อลูกลูกเต็มรถเลยเนาะ
ลูกดกค่ะได้ค่ะคุณแม่
จนทำให้เกิดประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้าน ปลอดเหล้า ปลอดภัยปลอดการพนัน
ค่ะอันนี้เป็นขบวนของ ผาแดงนางไอ่นะคะเขาเรียกว่าผ้าขาวม้านะคะซึ่งปัจจุบันนะคะเอามาประดับตกแต่งก่อนหน้านี้นี่เป็นผ้าขาวม้านี่จะเป็นผ้าที่
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องบ้านเราเองหรือว่าผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะครับเจ็ดร้อยคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เทศกาลนะครับบุญบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดหว้าเรานะครับใช้เทคโนโลยีนะครับผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเก่าแก่นะครับกับเทคโนโลยีใหม่เพื่อที่จะให้นะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องตะวันนะคะบุตรชายของผู้ช่วยคำแฝงปัตตลา
ชาวโลก
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะคะผ้าขาวม้าภาษาผู้ไทยเรียกว่าแพร่อีโปนะคะ นี้ คือชุดพื้นเมืองซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและสวยงามในด้านการแต่งกายของชาวผู้ไทยเรานะคะ
ฟ้อนภูไทยให้ชมนะคะตอนนี้ก็เป็นการฟ้อนโชว์นะคะให้พี่น้องได้รับชมว่าการฟ้อนภูไทยตอนนี้เป็นการฟ้อนเซิงนะคะพูดง่ายๆก็คือฟ้อนในดนตรี
เข้าแล้วหรือยังครับโอ้ยานั่นไปถามมันยาประกอบ งานเน่าอื่นนั่นไปถาม
นี่แหละครับของแท้ครับ นี่แหละครับของแท้ครับ นี่แหละตำหนินิดหน่อยมันเป็นแนวนี้แหละบั้งไฟน่ะ กลางไม่กลางครับกลางไม่กลางครับ กลางไม่กลางครับ สวยงามครับ ลักษณะนี้สี่ร้อยขึ้นครับสี่ร้อยขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับ ลงสู่ฐานจุดแล้วครับ กำลังนำลงสู่ฐานนะครับ ไปตะไลล้านครับ นี่คือฐานจุดบั้งไฟตะไลสิบล้านนะครับ
ผู้ใหญ่ก็มาลดให้ใครมาแล้วไม่มีเสื้อถือว่ามาไม่ถึงมาแล้วครับ
โดยทีมงานหมากหอมอร่อยครับ
ถามว่าเสื้อ
บั้งไฟ ตะไลสองล้านครับ
นะครับหน้าหน้าบังคับ หน้าผู้บรรยาย
กำลังจะนำเข้าสู่ฐานจุดนะครับ
หลายไซส์หลายขนาด หลายดูตัวยาก เวลา ที่เราจะ
<laughs> นี่แหละครับตะไลสองล้านครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก กลางไหมครับกลางไหมครับ กลางครับ ก้มไม่กลางครับร่มไม่กลาง กลางไม่สมบูรณ์ครับกลางไม่สมบูรณ์